ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในเดือนนี้นะครับผมเดือนมกราคมแต่เป็นของปี 2024 นะครับผมก็คือ 1 ปีผ่านมาของเจ้าโกคู GT Spirit Bomb นะครับผมที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับผมก็ตัวละครของมันเนี่ยอยู่ครบมาเป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วทุกคนก็ผมมองว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นตัวที่ตอนนั้นที่ออกมานะมันเป็นปีทองของ GT เดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึงก็คือมันเป็นปีทองของ GT ใช่ไหมทุกคนแล้วทีนี้ปีทองของ GT ก็ต้องขาด มันไม่ใช่ปีทองของ GT คือปี 2024 อ่ะมันเป็นปีที่ โทชิอ่ะบอกว่าจะแบบว่าตะลุย GT ใช่ไหมก็ มันก็ต้องขาดไม่ได้กับการที่เราจะต้องเปิดตัวละครที่มีตัวละครของ GT เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับ การที่แบบว่าโทชิบอกว่าจะเล่น GT แบบยาวๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าโทชิจะมาไม้ไหนนะในตอนนั้นนะทุกคนก็ออกเจ้าโกคู Spirit Bomb ตัวนี้มาถ้าถามผมเนี่ยแอนิเมชันของปีที่แล้ว 2024 ตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะไม่ได้แย่มากแล้วก็ไม่ได้ดีมากด้วยสำหรับโกคู Spirit Bomb นะผมสำหรับ art card ของปีที่แล้วก็ทำได้เนียนตานะครับผมมองว่านี่โอเคเลยนี่แล้วผมชอบ art แบบว่า art ซ่อนมันที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับโกคู Spirit Bomb นะก็คือนอนบนเชนลอนไปเลยจบๆนะครับผม โอ้โหคือนอนหลับไปเลย <laughs> ก็นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครเจ้าโกคูตัว Spirit Bomb นะก็ตัวนี้เป็นตัว Defense Type นะครับผมแล้วผมเนี่ยมีดาวอยู่ที่ 6 ดาวนั่นเองนะก็ตอนนั้นนะคือแบบว่า กว่าจะเปิดได้นี่คือนานมากๆสำหรับเจ้าโกคูก็คือผมเปิดไม่ได้หน้าตู้ตอนที่ตู้มันมาแต่ว่าเปิดได้หลังๆนะครับผมก็ แทบจะไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้แตะมันเลยนะสำหรับเจ้าโกคู Spirit Bomb ตัวนี้นะเป็นสาย Defense Type ที่การ์ดเขียวเนี่ยเป็นการ์ดเขียวแบบว่า ทำให้ศัตรูเนี่ยติดแฟลชนะครับผมระยะไกลด้วยแล้วก็จะฟื้นคีขึ้นมา50หน่วยแล้วเราก็จะจั่วการ์ดฟ้าแบบ Infinity เลยนะครับผมถ้าเกิดว่ากดการ์ดเขียวเนี่ยโดนศัตรูนะครับผมแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติดแฟลชด้วยนะ ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็จะทำลายดราก้อนบอลศัตรูด้วย1ลูกนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะโอเคในส่วนของการ์ด ultimate นะครับผมก็จะต้านสีนะครับผมเป็นเวลา3วินาทีด้วยถ้าเกิดว่า unique gauge ของเราเนี่ยเต็มนะครับผม unique gauge ของเจ้าโกคูเนี่ยเป็น unique gauge หมัดนะก็คือเป็น unique gauge ที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดการ์ดหมัดหรือการ์ด blast หรือว่าการ์ดอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มเกจของเราให้มันเพิ่มขึ้นแบบว่าจนเต็มนะครับผมแต่ว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยกดการ์ดมาโดนเราเราก็จะเพิ่ม unique gauge ของเราด้วยนะ มันเป็น unique gauge หมัดที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะก็คือ มีแบบว่ามีส่วนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะศัตรูกดหมัดกดการ์ดเขาเรียกอะไรกดม้าเฮ้ยม้าอะไรกดการ์ดนะครับผมการ์ด blast การ์ดแดงการ์ดอะไรเนี่ยมาโดนเรามันก็จะนับเหมือนกันนะครับผมเป็นนับเป็นแบบว่าการชาร์จ unique gauge ของเราด้วยนะแต่ว่า unique gauge ของเจ้าโกคูเนี่ยมันจะชาร์จช้ามากๆนะครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูโจมตีเนี่ยมันก็จะชาร์จเร็วนะแต่ถ้าเกิดว่าเรากดการ์ดเองเนี่ยมันก็จะช้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Main Ability เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้คือ ผมไม่แน่ใจว่าอ๋อ defeat enemy member ถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ย มี2 member ที่ ตุยไปนะครับผมเราก็จะลบเกรดศัตรูด้วยนะถ้าเกิดว่าเรากด main ability นะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะสำหรับ main ability ของเจ้าโกคูนะยิ่งแบบว่าเหลือตัวสุดท้ายเท่ามากเท่าไหร่นะมันก็จะยิ่ง OP ขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนเป็นตัว last man standing อะไรประมาณนี้นะครับผมก็สกิลต่างๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็อาจจะมีตีแล้วก็เด้งเลือดด้วยอะไรประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของโกคูตัวนี้เนี่ยมีตุยเด้งเลือดด้วยนะครับผมแล้วก็จะฟื้นเลือดมาแค่ 40% แล้วก็จะลดความเสียหายจากสีที่แพ้เนี่ยเบาลงตลอดทั้งเกมเลยนะก็คือเราจะอึดขึ้นจากสีที่เราแพ้นะครับผมก็คือเอาง่ายๆเราอึดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของ Cover Change เนี่ยเป็น Cover Change การ์ดหมัดนั่นเองนะแล้วก็ส่วนต่างๆอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลงมาในสนามแล้วเรากดการ์ดหมัดหรือ Blast เนี่ยเราก็จะได้รับการต้าน Cover Change แบบพิเศษเป็นเวลา 5 วินาทีนะแล้วก็ไอการเปิดใช้งานได้ 1 ครั้งของการต้านโคฟ5 วิเนี่ยจะถูกรีเซ็ตกลับมาใช้ได้ใหม่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสลับออกไปด้านนอกแล้วก็เข้ามาสู่สนามใหม่อีกรอบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวละครของมันเนี่ยก็น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวละคร 1 ปีที่เก่ากึกมากๆนะแล้วก็ในส่วนของ Equip เนี่ยผมก็จะให้ Equip ตามนี้ไปเลยนะครับผมก็คือจะบวกการ์ดฟ้าแล้วก็การ์ดหมัดโจมตีไปนะครับผมมี Defense ให้นิดนึงแล้วก็ฟื้นคีเร็วด้วยนะครับผมใส่ได้กับแท็ก GT นะ Equip Awake อันนี้นะครับผมไปหาใส่กันได้นะแล้วก็คลิป Equip Awake ถัดมาก็เป็นสายป้องกันเราก็ต้องใส่ป้องกันไปรัวๆนะครับผมก็คือเราจะเน้นอึดไปเลยนะสำหรับเจ้าโกคูตัวนี้ผมก็เลยใส่ Strike Defense แล้วก็ Blast Defense ไปด้วยนะครับผมแทบจะเป็น 30% เลยนะครับผมก็ถือว่าไม่ใช่ 30 ตี 33เท่าไหร่วะ 15 2 3 4 5 เกือบจะ 45% เลยนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆสำหรับการ์ด Defense อันเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ Equip อันสุดท้ายก็จะเป็นฟื้นเกตหลบแล้วก็โจมตีการ์ด Ultimate และก็การ์ดฟ้าแรงขึ้นแล้วก็มีพื้นฐานการป้องกันการ์ดหมัดแถมไปด้วยอีกนะครับผมแล้วก็ มันก็น่าจะมีเท่านี้นะ line up ในวันนี้ที่ผมจะเอาไปเนี่ยก็คงหลีกหนีไม่พ้นเจ้าโกจิต้าลิงนะครับผมแล้วก็ ผมเนี่ยจะเอาหมายเลข 17 ไปเล่นนะหมายเลขซูเปอร์17เอ้ยซูเปอร์หมายเลข 17 นะครับผมเอาไปเล่น เพราะว่า meta นี้เนี่ยเป็น meta ของบีสโกฮังก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเราไม่พูดมากนะเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP Rating Match กันเลยดีกว่าว่าเจ้าโกคูตัวนี้เนี่ย1ปีผ่านมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผมลุยกันเลยดีกว่านะครับผมลุย มาครับเกมแรกของเราในวันนี้ก็โอ้โหมาถึงเจอมาจิน เบจิต้าเลยเหรอ เอ้ยอะไรอุ้ยเกือบนะเกือบนะผมเกือบปัดหลบนะ มานี่ เรายังมีต้านโคบอยู่นะต้านโคบก็ ไม่มากไม่มายอะไรแต่ว่ามันก็ได้อยู่ ถ้าถามผมเนี่ยถือว่าไม่ค่อยแรงเลยนะอันนี้ถือว่า มา damage basic เบาบางมากๆค่อยๆตอดไปแล้วกันถ้าตอดไปแล้วมันดีมันก็ได้อยู่แหละ ค่อยๆตอดแต่หมายเลข17นี้แรงเฉยเลยทุกคนดูดิมือชนโต๊ะเลยเมื่อกี้ผมโอ้ยเจ็บ immune ไหมไม่ immune แบบนี้ก็โดนผมซัดเข้าไปซะโอ้โหชีวิตแรกหายไปเลยเหรอ immune แน่เลยนั่นไงว่าละ โอ้โหแล้วก็ เมม58โอ้โห แพ้แค่2อะทุกคนแพ้แค่2ผมกดไม่ค่อยจะได้เลยว่ะอันเนี้ย มานี่ดิ เปลี่ยนมาดิเหลืองๆอะ เปลี่ยนมาแล้วครับผมเหลืองๆเหลืองๆนี่ไม่ใช่อันนั้นนะไม่ใช่ นี่ไงอาจจะเป็นฟันผมหรือเปล่าเหลืองๆไม่ค่อยได้แปรงฟันไอหยอกเล่นยังไงก็ต้องแปรงดิใครไม่แปรงบ้าเปล่าทุกคน โอ้โหแล้วเขาล่อหลบแบบสวยงามเซ้งกระเด้ง โอ้โหโดนเซ้งกระเด้งว่ะ ไม่เป็นไรครับเรายังมีหมายเลข17คุมกะลาหัวอยู่นะสำหรับการที่เราเจอสีเหลืองแบบนี้ เรายังไหวเรายังชิลแต่ว่าโอ้โหสบายอึดแบบนี้อึด อะไรครับ อะไรครับ โอเคเอาไปครับรับไปเต็มๆครับผม การ์ดฟรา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 บอกเลยว่ายังไงก็เดาไม่ถูก ถ้าเดาถูกก็เกินเพราะผมกดการ์ดฟ้าไปรัวจัดอะ เขาคงไม่คิดว่าการ์ดฟ้าคงขึ้นหรอก ถ้าการ์ดโอ้โหถ้านายเดาได้ก็เทพเกิน นะครับผมก็และเดี๋ยวมีประกาศ ได้ Equip Platinum ใหม่ของเจ้าตัว Ultra โดนเคาน์เตอร์เลยไง มาดิผมรับไว้ไหว อะไรนะไอ Ultra โลเซนะแต่ผมมีดาวอยู่ที่แค่5ดาวเองทุกคน ก็อาจจะไม่ได้แบบได้ ability สุดของโลเซนะแต่ไม่เป็นไร5ดาวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า5ดาว โลเซเอ้า เขารีกันหลบเหรอ5ดาวของโลเซเนี่ยมันจะทำอะไรได้บ้างนะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดู1ปีผ่านมาของเจ้าโกคู GT Spirit Bomb กันก่อนโอ้โห ตอนนี้ก็ยังแรงไว้ใจได้เสมอ ไม่แล้วภูมิแพ้ผม <laughs> โอ้โหสวยงามอารามแท้แลเป็นตึง นี่ครับผมเบ่งพลังโชว์ไปหนึ่งที และผมก็ยัสเลยไง เขายอมปล่อยไหมยอมปล่อยครับผม ถ้าไม่ยอมปล่อยก็จบ แต่ความจริงนะ แต่เหลือเบก็ดีแล้วเพราะว่าเบมันน่าจะเก่งกว่าตัวอัลตร้าเนาะเขาก็น่าจะต้องเหลือตัวอัลตร้าอยู่แล้ว เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับผม เอ้ย แย่ละผมกดการ์ดไปแล้วด้วย สวยครับโอ้โห ผมเกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ ถ้าเรากดการ์ดบลัสไปเนี่ยเราโดนเคาน์เตอร์ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้โหขาไม่จั่วโกคู ชนไปเลยไหมล่ะชนมันไปเลยไหมล่ะให้มันจบ ให้มันจบเรื่องกันตรงนี้แหละ โอ้โห C8 โอ้โหแล้วเขากดได้ดีจังวะ เกินไป อึดไว้ลูกโกคูอึดไว้6ดาวยังไม่ไหวเลยทุกคนดูสภาพโกคูดิ มาครับแล้วได้จบหรือเปล่าโอ้โหเราโดน cancel buff นี่ว่า ใช่ไหมนั่นไง cancel buff ยังครับมันยังไม่ตุยครับมันยังไม่ตุยครับมันยังโอ้โหกดเมไม่ได้ด้วย และมันยังไม่ตุยแล้วแบบนี้ก็ต้องโดนแล้ว ลบเกณฑ์หลบไปแล้วก็ทำยังไงอะเพื่อน ลบเกณฑ์หลบ แล้วมีแต่การ์ดพวกนี้โดนดิครับ โดนดิครับผม โอ้โหและสีเหลืองมันว่อนเต็มไปหมดเลยทุกคน สีเหลืองมันว่อนอย่างนี้เราจะเอายังไงล่ะดีนะที่ผมเลือกมา ผมเลือกซูเปอร์17มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะโอ้โห drop combo แล้วมันไม่นี่ด้วยขอให้มันตาผ้ามัวที สวย <laughs> เขา immune เนี่ยเขาก็ต้องหลบโอ้โหลืมไปค่าใช้การ์ดผมมันแบบว่ามันพุ่งสูงโอ้โหแล้วชีวิตแรกผมไปแล้วและมานี่ดิ เขาเปลี่ยนได้ป่ะเขาต้องเปลี่ยนได้เหรอเอ้ยโอ้แล้วการ์ด damage ผมไปไหนอะโอ้โหลืมไปโอ้โหลืมไปหมดวันนี้เบลอๆว่ะทุกคน โอ้โหอะไรมันแรงขนาดนั้นโอ้โห ได้ เล่นเร็วใช่ไหมได้ เอาเกมเร็วผมแบบนี้ได้เมมแป๊บทุกคน ทำไมมันแรงจังวะ นั่นตัวใหม่นั่นน่ะอุ้ย อุ้ย รอดตัวไปนะ รอดตัวนะ สวยครับ เขา full screen มาใส่เราเราก็หลบแบบ perfect แหวนนี้ชะ ยัดเลยครับผมไม่รอไม่รีไม่รีไม่รอ ถ้าตุยจะแรงมากผมกำลังบอกเลยว่าถ้าตุยจะแรงมากและผมหลบ perfect สวยจัด แล้วก็ โอเคเปลี่ยนมาสวยมากตามสูตรเพราะเรากด main ability แล้วเราก็กดหมัด1ทีพร้อมกับกดการ์ด ultimate ยัดไปเลย ตามสูตรที่เราแบบคำนวณไว้เป๊ะๆทุกคน ไม่ได้คำนวณอะไรหรอกมันเป็นอย่างนั้นนะครับผม <laughs> หรือว่า จะบอกว่าคำนวณก็ไม่ได้นะครับผมเอ้ยลืมกดโอ้โหมัวแต่พูด โอ้ยแต่ก็ยังได้อยู่ แท็บแท็บเอ้ย และฉากมันเท่ไงไอ้ทั้งเนี่ย มันแอคไง มันแอคเหรอเฮ้ยแล้วผมเปลี่ยนโกคูได้สวยงามมากยอมแพ้เลยหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า โดนผมขยับหลอกหนึ่งทีก็เรียบร้อยแล้วมันแรงจังวะทุกคนดูดิ เฮ้ยมันก็ทีมซุนแฟมนะแต่มันจะไปมันก็แรงอยู่นะเนี่ย
へへ、オラの方が強かったみてえだな。
มาครับผมรันกันต่อ ที่เกมนี้
思いっきしやろうぜ。
โดดไหม โอ้โหไม่โดดแต่มีแบบนี้และโดนการ์ดฟ้าเลือด2,100,000ไง one shot one kill อะ you know โอ้ยแล้วผมปัดหลบไม่ใช่เหรอวะ one shot one kill อะ you know ไหมทุกคนดูดิ ตัวที่มาใหม่อย่างโบลี่ใหม่กว่าแต่โดน แต่มันแพ้สีเราอะแต่มันก็ใหม่กว่านะมันตัวใหม่กว่าเรานะ หมายถึงว่าแบบ มันมาที่หลังมันมาที่หลังเรานะเรามาก่อนนะเรามาต้นปีนะบอกไว้ก่อน แล้วผมกดเปลี่ยนไปแล้วโอ้แล้วผมจะกดการ์ดฟ้าทำไมผมลืมไอ้บ้าเอ้ย ต้องเปลี่ยนนะผมเพราะว่ากดเปลี่ยนไปแล้วทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวดโอ้โหแล้วมันตีเราแรงอย่างแรง เปลี่ยนแล้ว <laughs> ผมเปลี่ยนเลยไม่ไหวว่ะทุกคนมันแรงไป แล้วมันจั่วการ์ดอีกไงมันจั่วการ์ดมาล่อแหลมผม มันจั่วการ์ดมาล่อแหลมล้อหลอกผม ได้นะ ได้นะเปลี่ยนมาล้อหลอกล้อแหลก โอ้ยภูมิแพ้ผมก็ขึ้นว่ะทุกคน มาเลยครับผมต่อให้การ์ดฟ้าอีก10ใบไม่ได้ใบเดียวพอ เยอะไป อุ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะผมเกือบกดเปลี่ยนตัวแล้วเมื่อกี้ ลืมไปว่ามันไม่ได้ลบเกรดหลบเรา เมนลั่นๆไป โอ้โหแล้วผมนึกว่าเขาจะกด blast ว่ะ โอ้แล้ว1-2ให้ตายเถอะโอ้โหเขากด28ให้ตายเถอะเจมเอ้ย กดอะไรวะ มานี่ดิ นี่ไง cancel buff หมด โอ้โหแล้วเขานิ่งว่ะ เขานิ่งว่ะ โอ้โหแล้วเขานิ่งจัดเขานิ่งจัดโอ้โห โอ้โหแล้วเขาไม่ดีเกตหลบผมรู้อยู่แล้วแต่เขาไม่โดดไงจังหวะมันแบบเขาไม่โดด แล้วผมยังไม่ตุยไงแล้วผมยังอยู่ในเกมมานี่ดิ จะเกมเร็วซะหน่อยก็ไม่ได้นะ เมน ถ้าเขาโดดผมโดด อะไร ไม่ก็ ผมถามจริงเหอะ โอ้โห ผมถามจริงๆเหอะเอาดีๆดิ มาดิ มาวัดประสิทธิภาพเกมนี้จะแพ้หรือชนะก็ได้โชว์ประสิทธิภาพแล้วแหละทุกคน เดี๋ยวได้โชว์นี่ถ้ามันเหลือตัวเดียวเดี๋ยวมันได้โชว์แน่ ผมเปลี่ยนก่อนเลย ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่วะ โอ้ยมันแรงอ่ะ แล้วมันแรง โอ้แล้วมันแรงจัดเลยไอ้ทั้ง มันยังไม่ได้ succession เลยเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดเดินตามรอย เขาเรียกว่าอะไรนะเดิน ผมเปลี่ยนทิ้งเลยช่างมัน ตัว showcase เราต้องอยู่เว้ย ตัว showcase เราต้องอยู่เว้ยทุกคนช่องเรามันได้เปลี่ยนไปแล้วอ่ะ สวยครับมันไม่มีครับลืมหรือเปล่าลืมเหมือนผมหรือเปล่าที่ว่ามันมี หมัดต้าน blast แวมนี่ไงแกโอเก้นนะ ไปสวยสวยสวยมีการ blast ที่1ใบ ถ้าเกิดว่า เราฟ้าไปเขาต้องเปลี่ยน มารับสวยงามตามสูตรโอ้โหเกือบตาย นิดเดียวเองอะไรวะ อุ้ยสวยผม RR เลย แล้วถ้าเขาเดาการ์ดฟ้าเราได้ผมว่าไม่ใช่แล้วไอ้นี่โกงผมละ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ มัน สมพรปากแค่เอ้ยอะไรอะเอ้ย เขาจะลบเกณฑ์หลบเราให้ได้ นั่นแหละครับผมจะลบเกณฑ์หลบเราให้ได้เหรอและเกณฑ์หลบผมมีนะเกณฑ์หลบผมมันมีเข้าใจป่ะ เอาสวยที่แบบนี้ผมถอยมาแล้วครับผม อุ้ย แทบสวยครับสวยสวยคลิกเกมมาแล้วและเขาไม่มีเกณฑ์หลบด้วยนะทุกคนผมบอกเลยว่าช็อตนี้ผมจะกด ultimate ใส่เลย เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีเกณฑ์หลบแล้ว ฮ่าฮ่าโดน เฮ้ยโอ้โหผม ถ้าผมหลบนะได้พลิกเกมผมว่า Move on อ่ะทุกคนเมื่อกี้ เกมเมื่อกี้ผมจะเอาลงด้วย เกือบพลิกเกมของจริงด้วยโกคู Spirit Bomb นี่ไงมัวแต่พูดโดนเลย เฮ้ยเมื่อกี้เกือบพลิกเกมจริงทุกคนเห็นปะ มันก็ได้อยู่ ไม่ผมว่าตัวละครมันไม่ได้แต่หมายถึงฝีมือผมกำลังกลับมา ตัวละครมันไม่ได้จริง เฮ้ยมันก็แรงอยู่นะล้อเล่น คือ ตัวมันก็ได้อะ ได้เล่นเล่นได้อะ แต่ก็ไม่ได้ meta ทุกคนมันก็โอเคอยู่นะแต่ นั่นแหละตัว1ปีทำได้ขนาดนี้ผมมองว่ามันก็โอเคนะ ถ้าไม่นับ skill play ของผม ถูกไหมทุกคน ผมว่า โหมัวแต่โม้โอ้อวดเบ่ง โดนอีกไหมล่ะการ์ดฟ้าไม่โดนนะผม โอ้แล้วสูตรไหนวันนี้มันเปลี่ยนโอ้โห legend เกม ที่ดีที่สุดไอ้บ้า สูตรไหนวะเปลี่ยนอย่างนั้นอะ แล้วสูตรนี้มันไม่ได้นะเพื่อน สูตรนี้พี่ขอและการฟ้ายัดหน้าแม่งไปเลย ไม่ไหวแล้ว ทุกคน หลบมาด้วยผมหลบซ้อนไงโดนดิโดนซ้อนสองดิ โอ้โหและการไม่จั่วโกคูเอ๋ย โกคูเอ๋ย ตัวครบรอบ1ปีและสวยงามครับ Perfect Vanish สวยๆเก๋ๆ ยัดเลย ตุยไหม ถ้าตุยซูเปอร์17คือเก่งครับผมตามนั้น มาดิผมมี3การ์ดอะมาเอ้าโหถ้าไม่โดนนะมัน โดนผมยัดอีกแล้วครับผมสำหรับซูเปอร์17เก๊กเก๊กท่าแอคท่ากลายเป็น showcase ซูเปอร์17เต็มตัวทุกคน เฮ้ยแต่เกมเมื่อกี้มันได้โชว์ อ้าวครับ โดนเดาเลยเกมเมื่อกี้มันได้โชว์โกคู Spirit Bomb อยู่นะทุกคน ทุกคนอย่าทำเป็นเล่นนะมันจะคัดให้ผมนะเมื่อกี้เห็นปะ ไอ้บ้า และผมรันยาวเลยแบบนี้โกฮังเป็นของผมโอ้โหถึงกับออก
まだ力の半分も出してないんだがな。
มาครับผมเกมต่อมาเกมต่อมู โอ้ยเจออะไรเอาแล้วผม โอ้โหและโดนไงแล้วผมโดนเปิดอีกแล้วไง ทำไมโดนเปิดบ่อยจังวะ มันก็ไม่แรงอ่ะทุกคน เพราะว่าเราแพ้สีแต่ถ้าแรงก็ได้อยู่อุ้ยก็แรงอยู่ครึ่งหลอดมาดิ อย่าทำเล่นอย่าทำตึง มาดิ มาดิผมมีการ์ด ผมมีการ์ดครับผมมีการ์ดครับ ผมมีการ์ดเขียวครับบลัสมาดิบลัสมาแท็บมาอีกทีก็ได้บลัสมา แค่นั้นแหละ และโดนเราต้านสีแบบหวานเจี๊ยบเรียบ ทางด่วนมานี่ดิ มานี่ มานี่ มาครับผมจั่วการ์ดรัวๆเปลี่ยนไหมล่ะไม่เปลี่ยนก็ตุยไปก่อน ไม่เปลี่ยนก็ตุยไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาพลาดแล้วเพื่อนแบบนี้พลาดแล้วยัดสวยครับสเต็ปยัดของเรา ฟื้นมาไอ้ succession เนี่ย succession มา โอ้โห ตุยไหมไม่ตุยครับผมรอดครับ รอดได้ยังไงก็ไม่รู้ช่างแอร์เนี่ยตำนานของจริงอันนี้ โอ้โหรอดได้ไง ห้อยพระวัดไหน สวยครับ มันห้อยพระวัดไหนวะ อย่าครับอย่าครับ ของมันโดนกันได้ ของมันโดนกัน ได้ครับผมมาครับแล้วผมเข้าไปแท็บก่อนเลยแล้วก็แท็บอีกหนึ่งทีโอเคเขาไม่โจมตีถือว่าหวานเจี๊ยบหวานกรุบ หวานกรุบ กดเมแน่นี่ไง ไม่หลบก็โดนกดเมนะผม
行くぞ、カメハメ。まだまだ死ねねえな。行くぜ。みんなのおかげでオラ勝ったぞ。
มาครับทุกคนเกมสุดท้ายของเราในวันนี้
着をつけっぞ。
เจอสีเหลือง2ตัวเลยสีเหลือง2ตัว
みんなのために。
แต่แล้วไงเราสีฟ้าเราไม่โชว์สีฟ้าครับผมแล้วหลบสวยๆอย่างนี้ใครจะไปแบบว่าเชื่อว่าผมได้ perfect vanish แบบเท่ๆมันเป็นสูตรสู้กับ UI เพราะว่า UI เนี่ย ถ้าคนเล่นน่ะ เขาเห็นว่าโอ้โหหายไปเยอะนะเนี่ยหายไปเยอะนะ ถึงกับฮิวเลยนะครับผม คือถ้า UI เนี่ยคนเล่น UI เนี่ยเขาจะแบบ feel แบบว่าเฮ้ยเกรดกูหายเกรดกูหาย ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรต้องโจมตีแล้วพอโจมตีมาโดนเราแถบหลอกไป2ครั้งแล้วครั้งที่3มันไม่มีอย่าให้มีครั้งที่3เพราะว่าถ้ามีครั้งที่3มันก็จะเกือบตุยแล้วนั่นน่ะมันถ้ามีครั้งที่3เขาก็จะจำแล้วเขาก็จะโจมตีใส่เราถูกไหมเราก็จะเสียฟรีแบบนี้ยังไงละ1ตัว ได้ฟรีมา1ตัว ฟรีมา1ตัวแล้วก็ฟรี agent ฟรี agent ฟรีนี่ ฟรีนี่แล้วเขาจะการ์ดฟ้าฟรีเราหรือเปล่าประเด็นอ่ะอุ้ย อ้าวแล้วไม่ตามสถานะแบบนี้ก็ โดนผมโจ๊ะบึมบึมดิ มานี่ดิ โดนผมโจ๊ะบึมบึม87มาดิโจ๊ะบึมบึม ขออนุญาตเอามาทำลายเอ้ยโอ้โหลืมแล้วผมลืมยังไงล่ะเอาถึงเอาไม่กดการ์ดเลยเหรอวะ สวยครับเอามาก่อน เอามาก่อนครับชีวิตแรก เปียเปียเปีย สวย เฮ้ยผมมีการ์ดเขียวด้วย แจมโบะอุ้ยกดไม่ทันละ เฮ้ยโอ้โหแล้ว เอ้ยผมแทบทัน ไอ้บ้าเอาซะตกกูตกใจหมด โอ้โหเขามีอีกแล้ว เอาแล้วเขาเปลี่ยนสวยโอ้โหเมื่อกี้ผมทำใจแบบว่ายอมโดนการ์ดเขาเรียกว่าอะไรนะการ์ดฟ้าแล้วเมื่อกี้ ผมยังอยู่ในเกมนะครับ แถบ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  สวยเกมท้ายเราน่าจะปิดจบได้สวยหรือเปล่า
やっつける。
ฟึบ แล้วเขาหลบ แน่ จะการ์ดฟ้าใส่ผมเหรอ จะรอเคาน์เตอร์นั่นสิรู้นะรอเคาน์เตอร์แต่มันจบแล้วแหละนายจ๋า อ้าว และเรียบร้อยโดนจบครับผมก็ยังไงเดี๋ยวผมฝากโกคู GT Spirit Bomb ไว้เพียงเท่านี้จริงๆนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม ไปแล้วทุกคน
まだまだ死ねねえな。行くぜ。
See you.
みんなのおかげでオラ勝ったぞ。